ต่ายไปเติมน้ำมาอีกสองขวดค่ะ เพราะว่าอาหารของเรายังเหลืออยู่นะคะ หาขวดน้ำอัดลมแล้วก็ไปเติมมาเรียบร้อยค่ะ เติมลงไปเลยจะได้เสร็จเสร็จเลยนะคะ หนึ่งช้อน หมดพอดีนะคะทุกคน ได้ประมาณเจ็ดขวด เปลือกไข่ตันอยู่ <laughs> ปิดฝาค่ะ แล้วก็เขย่าค่ะ เปิดฝาคลายแก๊สสักหน่อย โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ